งานตำรวจแห่งชาติก็มีข่าวที่จะนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทราบนะครับสืบเนื่องจากกรณีที่ในวันที่ 4 พฤษภาคม 2557 นะครับจะมีกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับรวมทั้งกลุ่ม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับข้าราชการ และลูกจ้างของกระทรวงมหาดไทยส่วนหนึ่งรวมแล้วเนี่ยประมาณการว่าจำนวนประมาณ 50,000 คนเศษนะครับจะนัดรวมตัวกันเพื่อเดินทางไปยังกระทรวงมหาดไทย นะครับ อีกทั้งในวันที่ 5 พฤษภาคม 2557 นี้นะครับทางกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ก็จะมีการเคลื่อนตัวมาที่บริเวณใกล้เคียงกันนะครับดังนั้นเพื่อให้มาตรการในการรักษาความปลอดภัยนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับไม่เกิดการกระทบกระทั่งทางสอรส.ได้มอบให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าพูดคุยกับแกนนำเพื่อวางมาตรการในการรักษาความปลอดภัยร่วมกัน ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มอบหมายให้ท่านพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพลตำรวจตรีวัลลภ ปทุมเมืองผู้ว่าการตำรวจนครบาล 6นะครับเข้าเจรจากับตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.นะครับผลการพูดคุยนะครับก็ปรากฏว่าทางกปปส.นะครับได้นำ ไปหารือกับทางแกนนำแล้วนะครับทางกปปส.เห็นด้วยกับการมอบคืนพื้นที่กระทรวงมหาดไทยนะครับแต่ขอให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้ใหญ่นะครับได้รับทราบ โดยให้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลไปรายงาน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในรายละเอียดของการรับมอบคืนพื้นที่กระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ขอให้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมกับทางผู้บัญชาการกองพลที่ 1รักษาพระองค์นะครับเข้ามาร่วมเจรจา รายละเอียดใน รายละเอียดนะครับกับทางผู้แทนของกปปส.โดยกำหนดให้มีการพูดคุยกันที่กระทรวงกลาโหม ทางผู้แทนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับได้เข้าพบและรายงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปลัดกระทรวงมหาดไทยอธิบดีกรมการปกครองพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทอำนาจอันอาจงามผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับและผอ.ผู้บัญชาการกองพลที่ 1รักษาพระองค์จะเข้าร่วมพูดคุยกับแกนนำกปปส.เพื่อที่จะวางแนวทางรับมอบพื้นที่คืนอย่างเป็นธรรมตรงไปตรงมาในวันนี้เวลา 17:30 น.ที่กระทรวงกลาโหม จากนั้นทางแกนนำกปปส.จะนำตรวจสอบทรัพย์สินของทางราชการร่วมกันครับ เมื่อตรวจสอบพื้นที่เรียบร้อยและมีการส่งมอบคืนแล้วจะมีการจัดเจ้าหน้าที่ทหารหรือตำรวจเข้าดูแลสถานที่ราชการเพื่อให้ใช้งานตามปกติต่อไปครับผมมีเรื่องที่จะเรียนข้อมูลให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบเพียงเท่านี้หลังจากนี้นะครับเวลาในเวลาประมาณ 17:15 น.ขอเรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนร่วมเดินทางไปที่กระทรวงกลาโหมต่อไปครับ เนี่ยการที่ มีการ คืนพื้นที่เนี่ยก็จะทำให้บรรยากาศนะครับไม่เกิดการเผชิญหน้า เดินทางเข้ามาหรือไม่อย่างไรนั้นก็คงจะต้องเป็นส่วนที่ทางผู้ชุมนุมจะต้องพิจารณาอีกทีครับ
แจ้งผู้ปกครองแจ้งผู้ปกครองทราบ 24 นี้ผบ.ตร. ว22 ตร22แล้ว
ครับก็ต้องขอโทษนะครับเพราะว่ากำลังยุ่งๆหน่อยก็เลยเมื่อกี้ก็บอกว่า มีผู้สื่อข่าวมาแล้วก็มีคนมารายงานว่า ได้มีการตกลงกันแล้วเนี่ยอันนี้ไม่มีนะครับเรายังไม่ได้เจรจากับใคร ก็ยืนยันว่ายังไม่ได้มีการเจรจาส่วน ท่าทีที่ว่าเราจะ ดำเนินการอย่างไรพรุ่งนี้ 9 นาฬิกา ก็จะแถลงข่าวให้ทราบเป็นทางการ นะครับที่นี่ ดังนั้นวันนี้ก็ยังยืนยันนะครับว่าเรานั้น สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยเรา มาจากแรงงานเราเคารพมติ เมื่อมติบอกว่าให้อยู่ที่กระทรวงมหาดไทยเราก็จะอยู่ เราจะไม่คืนอย่างเด็ดขาด จนกว่ามติจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะเราเคารพหลักการนี้ฉะนั้นวันนี้ขอยืนยันว่า เรายืนยัน ที่จะยังอยู่ที่นี่ต่อไปนะครับยังไม่ได้มีการ คืนเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับก็อยากให้ทางผู้สื่อข่าวได้ทราบ ที่ถูกต้องโดยทั่วกัน ถ้ามีการเจรจาเราก็ต้องมีตัวแทนของเราไปด้วย นะครับในส่วนของสรส.
แล้วพรุ่งนี้ที่กำนันผู้ใหญ่บ้านจะมาที่กระทรวงมหาดไทยนี่ทางตำรวจเองมีการประสานงานมาหรือยังคะว่าจะมีการจัดกำลังดูแลรักษาความปลอดภัยยังไงบ้าง
ก็พอรับทราบนะครับแต่ว่าเราก็ดูแลของเราอยู่ด้วยนะตำรวจก็ช่วยดูด้วยมีแต่ส่วน ทางทหารบ้างอะไรมาช่วยดูแลเราก็อันนี้ก็ขอบคุณ
เสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับคุณหมอระวี
ซึ่งเราก็ไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรง
วาสวาดลครับพี่น้องครับ
แต่เราก็ได้ทราบข่าวว่ามีการพกพาอาวุธอะไรกันเข้ามา
ที่ปรึกษาของ
ซึ่งอันนี้เราก็จำเป็นต้องปกป้องตัวเองเหมือนกัน
เครือข่ายนะครับปฏิรูปพลังงานไทยนะครับ
ถ้าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ นะครับ
ถ้าพรุ่งนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านมานี่เรามีการ
ชัดเจนนะเรื่องของ
รับมือยังไงบ้างคะเตรียมความพร้อมแบ่งโซนยังไงเพื่อไม่ให้เกิดการปะทะหรือการเผชิญหน้าระหว่างคนสองกลุ่ม
พลังงานนะครับพี่น้อง วันนี้คนไทยนะ
เราอยู่กับที่เราอยู่เฉยๆถ้าคนที่มาหาเรื่องเราเท่านั้นถึงจะมีเรื่อง
ถือว่าเป็นประเทศที่ ใช้น้ำมันแพงมากใน
นะถ้าเราอยู่ธรรมดานี่ก็ไม่น่าจะมีเรื่องอะไร
ขนาดเดียวกันที่เราสามารถผลิตได้
นะเราพูดคุยกันรู้เรื่องแล้วเราก็ไม่ได้เป็นศัตรูอะไรกับกำนัน
ผมเองก็มีข้อมูลอยู่ส่วนหนึ่งนะอีกสักครู่หนึ่งก็คงจะ
กปปส เราก็ทำเพื่อคนจน
อยากจะนำมาแจ้งกับพี่น้องนะ
ถ้ากำนันผู้ใหญ่บ้านมีจิตสำนึกรับใช้คนจนก็ไม่
มีหลายๆประเทศนะที่
น่าจะถกเถียงเราไม่เคยด่า
อยู่ใกล้ๆพวกเราเนี่ยนะ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน เราด่านักการเมืองเลวที่โกงชาตินะครับแล้วก็ทุจริตแล้วก็ฉ้อราษฎร์บังหลวง
ก็ ใช้น้ำมันถูกกว่าเราเยอะมากเลยนะฮะ
ฆ่าประชาชน
เราเองนะมีบ่อน้ำมันสามารถที่จะขุดเจาะน้ำมันได้เยอะ
ที่เราเรียกว่ารัฐบาลสหราชนี่เราต่อต้านรัฐบาล เราต่อต้านรัฐบาลเพราะรัฐธรรมนูญบัญญัติว่า
พอสมควร แต่ท้ายที่สุดนะ
ถ้ารัฐบาลได้อำนาจรัฐมาโดยไม่เป็นไปตามวิถีทางรัฐธรรมนูญ
น้ำมันเหล่านี้ ไม่ได้กลับมาใช้เพื่อคนไทยเลย
และ ใช้อำนาจโดยไม่ชอบโดยรัฐธรรมนูญและก็ปฏิเสธอำนาจศาลรัฐธรรมนูญประชาชนมีสิทธิต่อต้านโดยสันติวิธี
นะ ส่วนใหญ่นะก็ จะเป็นน้ำมันที่ ส่งออกที่เป็นส่วนหนึ่งนะพี่น้องครับ
เรายืนยันว่าที่เรามาอยู่ที่นี่เราทำตามสิทธิตามรัฐธรรมนูญเพราะเราไม่ได้เข้าไปยึดครองจะเป็น
ผมจะ ให้พี่น้องได้ดูนะว่า
ครอบครองบุกรุกเพื่อเป็นของส่วนตัว
ดูนะครับว่า
แต่เราเห็นว่ารัฐบาลนี้หมดความชอบธรรมที่บริหารประเทศแล้ว
นี่คือ รายการนะ ของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาประเทศเวเนซุเอลาครับพี่น้อง
เราจึง เข้ามาอยู่ในที่นี่ตามมติของกปปสที่
น้ำมันลิตรละ1 บาท
แบ่งภารกิจกัน
74 สตางค์
ฉะนั้นเมื่อเรารับภารกิจอะไรเราต้องรับผิดชอบ
ไล่ไปตั้งแต่น้อยเลยนะ
เราไม่มีวันที่จะกลัวแล้วก็
ประเทศคูเวต นี่ก็คือมีน้ำมัน7บาท70สตางค์
ทำอะไรแบบ ยิ่งถูกข่มขู่
ประเทศกาตาร์7 บาท70 สตางค์
เรายิ่งสู้ เราไม่ได้กลัวแม้แต่นิดเดียว
ประเทศโอมาน10 บาท
แสดงว่าวันนี้ไม่ได้ทราบใช่
นะครับ
29 สตางค์
ไหมคะว่ามีการเจรจากันระหว่างทางผบ.ตร.
ประเทศบรูไน เนี่ยใกล้เข้ามาหน่อยนะพี่น้อง
ผบ.พลหนึ่งแล้วก็คุณถาวรเสนเนียม
ลิตรละ6บาท
ผม
ประเทศมาเลเซียลิตรละ 19 บาทพี่น้อง
คิดว่าไม่น่าจะเป็นการเจรจานะถ้าเจรจาเราพวกเราต้องมีเราด้วย
ประเทศอินโดนีเซีย
นะครับเพราะว่าเขามอบภารกิจมาให้เรา
ลิตรละ 15บาท
แต่อาจจะเป็นการประสานติดต่อนี่เราก็ไม่รู้
มาดูประเทศไทยครับพี่น้อง
นะครับแต่ว่าถ้าเจรจานี่ยืนยันว่าไม่ใช่
ลิตรละ 48.89 บาทพี่น้อง
นะครับ แล้วเราก็ยืนยันว่า
นี่แหละครับคือ
เราไม่กลัวการกดดันใดๆทั้งสิ้น
การโกง